รู้จักข้าวตอกตั้งกันไหมคะ ข้าวตอกตั้งเพิ่งถูกเลือกให้เป็นเมนูเชิดชูอาหารถิ่นกรุงเทพประจำปีนี้ ในธีมรสชาติที่หายไป บังเอิญวันนี้แม่เปิดเจอสูตรในนิตยสารแม่บ้านเล่มที่ 53 ปีพ.ศ. 2523 ก็เลยหยิบมาทำให้ดูกันสักหน่อย เริ่มจากใส่ข้าวตอกลงในกระทะ แล้วคั่วด้วยไฟอ่อนๆ เพื่อไล่ความชื้นออก ข้าวตอกคือข้าวเปลือกที่คั่วจนแตกออกเป็นดอกขาว มักใช้ในการทำพิธีต่างๆ หรือนำไปทำเป็นของว่าง เช่นกระยาสารทหรือข้าวตอกตั้งที่เรากำลังทำกันอยู่นี่เอง พอข้าวตอกเริ่มแห้ง แบ่งออกมาปั่นส่วนหนึ่ง ใครไม่มีเครื่องปั่นใช้ครกตำเอาก็ได้นะ ปั่นพอหยาบแล้วนำมาร่อนแยกเอาข้าวตอกนวลเก็บไว้ เราจะใช้ส่วนนี้เป็นแป้งนวลสำหรับคลุกตัวขนมไม่ให้ติดกันนั่นเองค่ะ ตั้งกระทะใส่กะทิ น้ำตาลทราย ตั้งไฟอ่อนเคี่ยวจนเหนียวเป็นยางมะตูม แล้วใส่ข้าวตอกลงไป คนเร็วๆให้ข้าวตอกเป็นก้อนแล้วยกลง รอจนเริ่มอุ่น ปั้นเป็นก้อนกลม กะให้ได้ขนาดเท่ากัน เอาไปคลุกกับนวลข้าวตอกที่ร่อนไว้ กดให้แบนแล้วพักจนเย็น เก็บใส่โหลไว้กินกับน้ำชาหรือกาแฟได้เลย สมัยก่อนนิยมทำข้าวตอกตั้งกันในหน้าฝน เป็นช่วงที่ออกไปจ่ายตลาดลำบาก เพราะสามารถทำเก็บไว้กินได้นาน เป็นขนมง่ายๆที่ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างในครัวเรือน รสชาติหอมมันของข้าวตอกบดและกะทิ เจือด้วยรสหวานน้อยๆ เคี้ยวเพลินกำลังดี ลองเอาไปทำตามกันดูนะ